เย็นพี่น้องเย็น เย็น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  บ่ได้เอาหมวกมานึกว่าสิบ่เย็นคักปานนี้ พี่น้องเบิ่งอีกา ดูกา เทิงๆนี่ ฮังกาเต็มอยู่พี่น้องพู้นน่ะใบไม้บ่ทันเกิดโอ๊ยเย็นคักเย็นแน่แต่กกหูแวบๆเลย เบิ่งฮังกาเต็มอยู่ พามาเลาะในเมืองพี่น้อง เลาะในเมืองโอ้ยเย็นแท้เย็นแท้เย็นว่า เย็นคักเย็นแน่ เย็นจริงๆนะ ไม่ได้เย็นเล่นๆได้จน บ่ขี่จักรยานย่างเอา โอ้ย อากาศอะไรจะเย็นป่านนั้น อากาศเย็นมากๆเลยพี่น้องเอ้ย ข้ามถนนกันรถมาแล้ว อ้าย พี่น้องเอ้ยเย็นฮ้อนก็คงแวบๆอยู่ พอดีละย่างเอาขากลับมาเบิ่งอัน แนวชาร์จโทรศัพท์ มาดูที่ชาร์จโทรศัพท์ต้นไม้ใหญ่ต้นเปื่อยละมั้งพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์เอิ้นต้นเปื่อย อิหยังมื้อนี้วัน พฤหัสเขาปิดบ่ ร้านอาหารไทย ร้านอาหารไทย ปิดบ่ กาพี่น้อง สงสัยปิด แม่นปิดช่วงบ่ายบ่เขาเปิดช่วงห้าโมงแลง เปิดช่วงห้าโมงเย็น เจ้าย้ายมาใหม่ ตะกี้อยู่ในเมือง บัดนี้ย้ายออกมาอยู่มุมนี้ กาฮ้องกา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 อยู่ พู้นน่ะพี่น้อง น้ำตก น้ำตก รูปโลกน้ำตกน้ำพุน้ำพุ เสียอย่างเดียวมีกา หนาว อ้าย คือ <laughs> เสียอย่างเดียวมีกาพี่น้องถ้าบ่มีกาก็สิไคอยู่ อีกา ขี้มันสกปรก หลายเป็นพันๆโตพู้นน่ะ กาทั้งฮังกาลูกกาแม่กา คันบ่อยู่นั่นก็สิไคอยู่พู้น ต้นไม้หม้องอีกาอยู่ แม่นเบิด ต้นไม้ที่กาอยู่ หนาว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  ว้ายหนาว ลืมเอาหมวกมาลืมเอาถุงมือมา จอดจักรยานถิ้มไว้ในเมือง ย่างลัด ไป ร้านนวดพี่อีกคนหนึ่ง ไปเบิ่งยาหม่องนำเพิ่น จะไปดูยาหม่อง โอ้ยเย็นเด้ หม้องนี้แต่กี้เป็นสนามมัน เล่นอิหยังก็เขาเจ้าเอิ้นสนามเล่นไอ้ เจ็ต น้ำแข็ง ก่อสร้างซ่อมแซม โอ้ยไม่เย็นหูคักแท้ โอ้ยพี่น้องเย็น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  ซานโนเมต เย็นมากเลย เนี่ยสวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้เห็นไหมวิวสวิตเซอร์แลนด์ อากาศ ไม่กล้าขี่จักรยานเลยเดิน ดูหน้าสิ ดูหน้าสิ ขอบคุณนะคะ เดินเที่ยวด้วยกันค่ะ เย็นเย็นจริงๆไม่ได้เย็นเล่นนะ เดี๋ยวข้ามไปเดินฝั่งนู้น ก่อสร้าง ก่อสร้างก่อสร้างก่อสร้าง หนาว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  ก่อสร้าง ขอบคุณทั้งยี่สิบสามล้านดวงใจนะคะ วิว วิว ทางเดิน ต้นไม้ เดินกลับ เดินกลับเดิน ขอบคุณนะคะ เอ ไอ ขอบคุณนะคะ YouTube สวิตเซอร์แลนด์ดูดี สวิตเซอร์แลนด์วันนี้อากาศเย็นค่ะเย็นเย็นจริงๆ เย็นเย็นเลย กี่องศาล่ะ เย็นหูเลยอ่ะ ดูบรรยากาศสิ น่าสงสารนะท่านผู้ชม เอฟ ซี หนาวจริงๆนะ ไม่ได้หนาวเล่นๆนะ ไม่กล้าขี่จักรยานลม เด็กเขาทำบ้านไม้บ้านต้นไม้ บ้านต้นไม้ พอดีจะเดินไปหาพี่อีกคนนึงไง ไปหาดูยาหม่องกาแฟ อยู่สวีเดนเนาะ ตรงนู้นเป็นโรงงานเคยไปทำงานโรงงานสมัยก่อน เฮ้ย เย็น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  อากาศเย็นมากๆเลย ทุกคน คุณขา อากาศเย็นมากเลยทุกคน เย็นจริง เย็นแบบน่าสงสารเลยอะ เย็นจริงๆเย็นจริงๆ ถุงมือก็ไม่ได้เอามา ถุงมือถุงมือก็ไม่ได้เอามา กดถูกใจให้มั่งสิกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ความเย็นไม่ปราณีใคร นี่ร้านเสริมสวยหรือเปล่า คีปบีชใช่ร้านเสริมสวย เออ เย็นมากๆท่านผู้ชมเจ้าค่ะ หาแว่นกัน เดินมานี่กี่นาทีจากในเมืองมานี่เดินมากี่นาที เหลือแปดคน <laughs> สามไลค์สามไลค์ สามไลค์แปดคนก็ยังดี วิว เห็นไหม เห็นไหมคะ เย็นเย็นมากๆเลยเย็นแบบ ดูสิ ขนาดเดินนะเนี่ย หูนี่เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ เจ็ดนาที เจ็ดนาที วิวในเมือง หนาวจริง ออกมาเดิน ดอกอันนี้สวย ดอกอะไรแล้วก็เรียกดอกบัวดินสีเหลืองก็มี ดอกบัวดินสีเหลืองก็มี มันเย็นอ่ะ มันเย็นแบบเหมือนเราไปจับน้ำแข็งมาเลยอ่ะ <laughs> ทางเดินมาโน่นทางเดิน ข้างหลัง เจ็ดนาที ตั้งแต่ไลฟ์มานี่เจ็ดนาทีสิบนาทีพอดีเลย เอากลับกล้องให้เลย วันนี้พี่เขาเปิดหรือเปล่า วันนี้พี่เขาเปิดหรือเปล่า คะน้าต้นกะลงกะหล่ำ หนาวอีหลีพี่น้องหนาวคักหนาวแน่ ถึงแล้วจ้าบ๊ายบายขอตัวก่อนนะคะ